ฝั่งเจ้ามือ7แต้ม เจ้ามือ7แต้ม4แต้ม สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
โอ้ยเราเจอตัวจริงๆแล้ว
เออ
ผมเนี่ยติดตามวิดีโอพี่มานานแล้วครับพี่ก็วันนี้เลยอยากจะให้พี่ช่วยซะหน่อยครับเพราะไม่ไหวแล้วพี่ผมยังไงผมก็แพ้ตลอดอ่ะวันนี้พี่ช่วยผมหน่อยนะครับ
ทำไมพวกน้องเล่นถึงแพ้รู้ไหมครับ
ทำไมอะครับ
ทำไมพี่
ก็เพราะว่าน้องเล่นโดยที่ไม่มีเทคนิคและก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญคอยบอกน้องไงครับ
โอ้
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับพี่
เออ
มีส่วนครับมีส่วน
โอเคครับก่อนอื่นจะให้พี่ช่วยพี่อยากจะรู้ว่าน้องๆมีทุนกันคนเท่าไหร่ครับ
ผมมี3,000 บาทครับ
ผมก็มี3,000ครับพี่
ผมมี 3,000ครับพี่
ครับ
โอ้เท่ากันหมดแล้วครับผมก็มี3,000ครับ
โอ้
โอเคครับมีทุนกันคนละ 3,000 บาทงั้นเดี๋ยวพี่จะช่วยน้องๆนะครับ
โอเคครับพี่
ครับผม
ครับ
ผม
ก่อนอื่นน้องเข้าไปที่ค่ายเซ็กซี่โต๊ะ C02 ได้เลยครับ
ค่ายเซ็กซี่
ใช่
C02 นะครับ
โอเคครับพี่เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เข้าไปแล้วครับ
เข้าแล้วครับ
โอเค
เรียบร้อยครับ
งั้นดูจากทิศทางไพ่แล้วนะครับน้องลงฝั่งเจ้ามือ 2,000 บาทได้เลยครับ
2,000เลยเหรอครับพี่
2,000 เลยเหรอครับพี่ 2,000เลย
โอ้ 2,000เลยพี่ผมกลัวครับพี่
เออแอบกลัวๆหน่อยๆอะพี่
แต่ว่าผมมั่นใจพี่ครับผมลงเรียบร้อยแล้วครับพี่
ผมลงเลยแล้วกันครับ
ครับ เรื่องปกติครับที่จะมีความกังวลแล้วก็มีความกลัวนะครับ
ครับ
ครับ
แต่โดยประสบการณ์ของผมแล้วไม่ต่ำกว่า8 ปีนะครับยังไงก็จะทำให้คุณมีกำไรนะครับตอนนี้ไพ่เปิดมาแล้วนะครับฝั่งผู้เล่น0แต้มฝั่งเจ้ามือ5แต้มครับ
โอ้โห
โอ้ ไม้แรกมาแล้วครับพี่โอ้ยพี่ช่วยพวกผมได้จริงๆนะเนี่ย
ว้าว
ใจชื้นเลยครับพี่
โอ้ย
โอเคนะครับ
ครับผม
ครับ
ผม
งั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ
ครับ
ดูจากทิศทางไพ่แล้วลงฝั่งเจ้ามือเลยครับ
ครับ
4,000 บาทครับ
มือ
เจ้ามือ
เจ้ามือ 4,000นะ
4,000
4,000
ครับ
โอเคครับพี่ลงเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ลงไปเลยไม่กลัวแล้วครับ
ครับลงแล้วครับ
ครับ
โอเคครับมีความเชื่อมั่นในตัวพี่ขนาดไหนครับ
ผมเชื่อพี่เต็มร้อยเลยครับ
ครับ
ตอนนี้มากกว่า100ครับ101เลยครับผม
ถึงไปอีสานเลยผมว่าเต็มที่ครับผมเชื่อพี่ครับพี่
ตอนนี้ไพ่เปิดมาแล้วนะครับฝั่งผู้เล่น จั่วออกมาเป็นเอทฝั่งผู้เล่น4แต้มฝั่งเจ้ามือ7แต้ม
แน่นอนเลยครับ
โอ้โห โอ้โหโคตรเทพเลยพี่
โอเค
เฮ้ยสุดยอดเลย
ตอนนี้เชื่อใจพี่หรือยังครับ
เชื่อใจแล้วครับ
พี่ผมเชื่อแบบสนิทใจเลยครับ
ถ้าเกิดเชื่อใจแล้ว
เชื่อ
ไม้ต่อไปลงฝั่งเจ้ามือนะครับ 8,000 บาทครับ
ครับ
เจ้ามือแฟน
เท่าไหร่นะพี่
8,000 ครับ
ไปแล้วจ้าผมลงแล้วครับ
8,000ไปเลย
โอ้
พี่ผมลงไปแล้วครับ
ครับไม่กลัวแล้วครับ
ครับผมและน้องๆทำงานอะไรกันบ้างครับ
ผมวิ่งไรเดอร์ครับพี่
รายได้ดีไหมครับไรเดอร์
วันนี้ผมได้300 กว่าบาทเองครับพี่ยังไม่พอกินข้าวตอนเย็นเลยครับ
ก็เลยมาหากำไรถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับพี่
โอเคนะครับตอนนี้ไพ่เปิดมาแล้วนะครับฝั่งผู้เล่น0แต้มฝั่งเจ้ามือ7แต้มครับ
ครับ
โอ้ย ไปได้
สุดยอดเลยครับพี่
โอ้โหพี่สุดยอดเลยครับ
ยอดครับพี่
ไม้หนักไม้เบาไม้สั้นไม้ยาวเจี๊ยบตลอดเลย
โอ้โห
สุดยอดมากครับ
ไม่เสียเวลาที่ติดตามมานานครับโอ้โห
เดี๋ยว ขอให้ทุกคนเงียบๆก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะดูทิศทางไพ่ก่อนนะครับ
ครับ
ครับพี่
ครับครับครับ
จากประสบการณ์ของพี่แล้ว พี่ว่าทิศทางต่อไป ลงเสมอไป 1,000 บาทครับ
เสมอ 1,000นะครับ
เสมอ 1,000
ครับผม
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
อันนี้ ให้พี่เดาทางนะครับน่าจะออกเสมอนะครับ
อ๋อ
เชื่อครับเชื่อครับ
ตอนนี้ไพ่เปิดมาแล้วนะครับฝั่งผู้เล่นจั่วมาเป็น5ฝั่งผู้เล่น5แต้มฝั่งเจ้ามือ5แต้มเป็นไง
โอ้ ย
เรียกกันตายเห็นแล้วครับพี่
โอ้
เฮ้ย
อย่าง
ย
มากเลยครับพี่
แม่นอย่างแม่นโอ้โห
สุดยอดมากๆเลยครับ
โอ้โห
เล่นต้องมีเทคนิคและก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ครับ
ครับ
ครับครับครับ
ไม้ต่อไปนะครับลงไปฝั่งผู้เล่น 16,000 บาทได้เลยครับ
16,000เลยเหรอครับตอนนี้
ครับ
มันก็สูงอยู่แต่ว่าผมเชื่อใจพี่ครับผมลงไปครับ
ครับผมเชื่อใจครับผมเชื่อใจครับ
เอายังไงเป็นกันครับพี่
และน้องอีกคนนะครับน้อง
ลงแล้วครับผมลงแล้วครับ
โอเค
ครับ
แต่ละคนตอนนี้มีความสุข happy ดีใช่ไหมครับ
โอ้โห
happy เลยครับ
พี่บวกขนาดนี้หลายเปิดแล้วสุดยอดพี่
สุดยอด
ตอนนี้ไพ่เปิดมาแล้วนะครับ
ครับผม
ฝั่งผู้เล่น8แต้มฝั่งเจ้ามือ6แต้มครับ
โอ้
โอ้ย
ย
เจ๊อีกแล้วครับท่าน
โอ้โห
เก่งสุดไปเลยครับ
โอ้โห ฮู้ได้ตลอดโอ้โห
เชื่อใจพี่หรือยังครับ
เชื่อใจสุดๆเลยครับ
ครับพี่ เชื่อแบบสนิทใจเลยครับ
ไม่มีความกลัวอะไรเลยครับผม
ไม่กลัวเลยครับ
เดี๋ยวตอนนี้เงียบๆก่อนนะครับผมขอดูทิศทางไพ่ครับ
ครับ
ครับพี่
น่าจะไปลงฝั่ง ผู้เล่นนะครับลงฝั่งผู้เล่นไป 32,000 บาทได้เลยครับ
สาม
ผู้เล่น 32,000
32,000 บาท
ไม่กลัวแล้วครับเอาเลยครับ
ได้ครับพี่โอเคครับพี่ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
เรียบร้อยครับ
ทุกคนตั้งสตินะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็มาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ
ผม โอ้โห
ครับ
ตอนนี้ไพ่เปิดมาแล้วนะ
พี่ ไม้นี้ใจสั่นเลยพี่
ใจเย็นๆฝั่งผู้เล่น2 3จั่วมาเป็น4ฝั่งผู้เล่น9แต้มฝั่งเจ้ามือจั่วมาเป็น1อ้าวฝั่งเจ้ามือ5แต้มกินครับ
โอ้ย
โอเคยังครับ
โอ้โห
จะ
สุดยอดครับพี่
ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ครับ
ไปพอครับพี่
อ่ะไปต่อ
ไปต่อเลยครับ
ไปเลยพี่
งั้นลงไปที่ฝั่งผู้เล่นเลยครับ 64,000 บาทครับ
โอ้ย
60,000 พี่
ใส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 โอ้โห
64,000 64,000ได้กัน
เรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อยแล้วพี่
โอ้โหพี่สุดจริง
เอางี้เมื่อกี้ที่เล่นมาพี่บอกพลาดสักไม้หรือยัง
ยังไม่
ยังเลยนะครับ
ยังพี่ยัง
ยังเลย
โอเค แล้วพี่ก็เชื่อมั่นในไม้นี้นะครับ
ครับผม
ครับพี่ผมก็เชื่อมั่นในตัวพี่เหมือนกันครับ
เปิดมาแล้วนะครับ
ครับผม
ไพ่ ผู้เล่นจั่วมาเป็น10ผู้เล่น0แต้มเจ้ามือ0แต้มเสมอ
โอ้ย
กี่ไม้ กี่ไม้เนี่ย
ฉิวเฉียดเฮ้ย
แต่เสมอก็ดีกว่าเสียถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับพี่
ได้พี่
ดีครับดีครับ
แต่เสียดายที่ไม่ได้ลงเสมอไว้ไง
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอ้
ไม่เป็นไรพี่ไม่มีปัญหาพี่
เอาใหม่พี่เอาใหม่
ไม้ต่อไปพี่มั่นใจเลยครับลงไปที่ฝั่งที่เจ้ามือนะครับ 64,000 บาทได้เลยครับ
เจ้ามือ 64,000
หกหมื่นสี่
6 4 เจ้ามือนะ
ราคาเดิม
โอเคครับพี่ลงเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ อุ้ยไม่โดนสักไม้เลยเนี่ยไม่โดนเลย
มาเลยพี่มา
ลงแล้ว
มาเลยครับ
ไม้นี้พี่มั่นใจครับ น้องใจเย็นๆนะครับ
ครับ
ครับผม
หายใจลึกๆไพ่เปิดมาแล้วนะครับ
ครับพี่
อ้าวฝั่งผู้เล่นเป็นคิงเป็น4ตัวมาเป็นเอทผู้เล่น5แต้มเจ้ามือ7แต้ม
โอ้ย
พี่ใจสู้เลยครับพี่
โอ้ยพี่
ทันทีเลยครับพี่
เต็ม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 
เฮ้ยเราไม่เสียกันเลยเนี่ย
เต็มเต็มบวกตลอดนะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ขอวิเคราะห์ทิศทางไพ่ก่อนนะครับ
ครับ
น่าจะมาฝั่งผู้เล่นนะครับไม้นี้ลงฝั่งผู้เล่นไป
ครับ
128,000 บาทได้เลยครับ
อุ้ย
โอ้โห
128,000เรียบร้อยครับ
โอเคพี่ลงเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห
ขอให้น้องเชื่อใจพี่นะครับ
เชื่อใจพี่ครับ
พี่ครับ
เชื่อครับเชื่อครับ
เชื่อใจครับพี่
เดือดมากเลยไม้เนี้ยพี่
เอาจริงๆนะพี่ไม่ได้ช่วยแค่น้อง4คนนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ทุกวันทุกเวลาพี่ช่วยหลายๆคนเลยนะครับตอนนี้ไพ่เปิดมาแล้วนะครับฝั่งผู้เล่น8แต้มฝั่งเจ้ามือจั่วมาเป็น14แต้มกิน
ครับ ครับผม
โอ้ยใสใส
ผมถามจริงนี่พี่เห็นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
ไม่พี่ไม่เห็นแต่มันคือประสบการณ์นะครับ
โอ้โห
มันเป็นประสบการณ์ที่พี่สะสมมานานไม่ต่ำกว่า8ปีนะครับแต่ไม้ต่อไปนะครับควรที่จะลงไปฝั่งผู้เล่นนะครับ
เท่าไหร่พี่
258,000 บาทได้เลยครับ
พี่พี่
208,000 บาท
เรียบร้อยครับไม่อ่อน
ลงเรียบร้อยครับพี่
ลงแล้วครับ
ไม่อ่อน
โอเคนะครับ
เป็นไงเป็นการที่มา
ขอให้ได้ขอให้เข้า
หายใจลึกๆแล้วก็มาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ไพ่กำลังจะเปิดมาแล้วนะครับฝั่งผู้เล่น6อีกใบหนึ่ง5ตัวมาเป็น7ผู้เล่น8แต้มเจ้ามือ4แต้มเอ้า
มา โอ้โห
เป็นไงกันบ้างครับ
เต็มเต็ม
โหพี่ผมบอกพี่ตรงนะพี่โคตรสุดเลยอ่ะนี่บวกมา 519,000 บาทแล้วนะพี่
โอ้โหออกรถได้เลยเนี่ย
น้
ครับ
ครับพี่
องเข้ามาตอนแรกน้องมีทุนเท่าไหร่นะครับ
3,000 พี่
3,000 ครับ
และตอนนี้น้องบวกกันมาคนเท่าไหร่ครับ
ผมได้500,000 กว่า
500,000 ครับพี่
โอเคครับทุกคนครับผมช่วยทุกคนเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนนะครับถอนเงินออกไปใช้หนี้แล้วก็เก็บไว้ใช้นะครับในยามฉุกเฉินนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตามกลุ่มผมไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะครับเพื่อทำกำไรระยะยาวและก็จะต้องมีวิธีการเล่นอย่างมีวินัยนะครับสิ่งที่จะต้องเอาชนะเป็นอันดับแรกนั่นก็คือจิตใจของตัวเองนะครับห้ามทุกคนเล่นคนเดียวนะครับจะต้องมีกลุ่มมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับเพื่อช่วยแล้วก็เล่นอย่างมีระเบียบวินัยนะครับผมใครที่กำลังลำบากนะครับอยากต้องการความช่วยเหลือนะครับให้ติดต่อผมมาได้หรือว่าติดต่อมาที่เพจนี้ได้เลยนะครับผมจะช่วยทุกคนอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าตอนนี้สิทธิ์ VIP มีแค่40 สิทธิ์เท่านั้นนะครับต่อ1วันนะครับทุน 1,000 บาทกำไรถึง 3,000 บาททุน 3,000 บาทกำไรถึง 10,000 บาทนะครับทุน 10,000 บาทกำไรถึง 50,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมี ทุน 100,000 บาทนะครับ ผมจะไปช่วยให้ถึงที่เลยนะครับ ทักมาที่เพจนี้นะครับ เพื่อรับการช่วยเหลือให้ได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆ นะพี่
ขอบคุณมากครับ